สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ เมื่อวานนี่ก็ไปเที่ยวออฟฟิศแฟน แล้วก็ไปเห็นกกผักหวานนี่ก็เลยคิดว่า โอ้ย สิไปซื้อผักแกงหน่อไม้อันที่น้องสาวสิเอามาจากประเทศลาวซั่นเด้
หลังจากนั้นก็ตัดมามื้อใหม่เลย วันที่น้องสาวกลับมาจากประเทศลาว
จริงแล้วน้องสาวกลับมาฮอดประเทศไทยตั้งแต่มื้อวันอังคารพู้นนะ
แต่ว่าวันอังคารน่ะไปไม่ว่าง ก็เลยบอกน้องสาวว่าวันพุธก็มาหาเอาเด้อ
หลังจากวันรุ่งขึ้นน้องสาวก็มาหา ก็รีบตรวจของฝากเลย อย่ามันเน่าแฮงนะทุกคน นี่ก็คือผักสะแงงนาได้นี่ ได้หอมๆ ของฝากจากประเทศลาวก็มีหลายอย่างอยู่ทุกคน มีหน่อไม้ มีผักสะแงง มีปลาแดกพร้อมได้นี่ บอกให้พี่สาวซื้อแจ่วเสฉวนมาให้สองถุง แล้วก็น้ำพันปลาหั้นสองกล่อง จริงแล้วแจ่วเสฉวนอยู่ประเทศไทยก็มีขายอยู่ทุกคน แต่ว่าซื้ออยู่บ้านเฮามันสิถูกกว่า อีกอย่างน้ำแจ่วเสฉวนอยู่บ้านเฮาสิเลือกได้ว่าเอาสูตรใหม่หรือสูตรเก่าแบบซี้นะ ซื้ออยู่ประเทศไทยเลือกบ่ได้เด้ว่าสิเอาสูตรใหม่หรือสูตรเก่าแบบซี้นะ เขาฝากมาสูตรใดก็ได้กินสูตรนั้นซี้นะ ของฝากที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือหน่อไม้ซอด แล้วก็คือปลาแดกบ้านเฮาทุกคนเอ้ย
จริงหน่อซอดอยู่ประเทศไทยบ่ได้มีขายได้ทุกคน แต่ว่าหน่อไร่หั้นมีขายอยู่
ซอดก็คือหากินยากแฮงทุกคน ถ้าน้องสาวไม่ได้กลับบ้านก็คืออดเลยนะ เพราะว่าอยู่ประเทศไทยไม่มีขาย อยู่ประเทศไทยก็จะมีหน่อไม้ทั่วไป แล้วก็หน่อไร่เนี่ยก็มีอยู่ ความอยากปอกหน่อไม้ทุกคนเอ้ย มีดก็บ่มี เอามีดอิโต้นี่แหละมาปอก ว่านะทุกคนเนาะ เอามีดอิโต้มาปอกมันก็คือปอกยากแฮงทุกคนเอ้ย ปอกหน่อเดียวนี่ก็พอแล้วล่ะ ดวงน้อยๆ ที่แรกมันก็หลายอยู่ทุกคน แต่ตอนนี้จักไปไสเบิดมีดก็ได้ ไม้ที่เหลือก็ให้น้องสาวปอกไปเลย เดี๋ยวเฮาไปปอกบักหุ่งแล้วก็ฟักบักหุ่งท่าเนาะ ว่าสิไปฟักบักหุ่งก็ยังอยากเบิ่งเขาปอกหน่อไม้เนี่ย อันสะออนแฮงนะทุกคนเอ้ย หน่อไม้หน่อน้อยๆ นี่เวลาเราไปหาใหม่ๆ แล้วมาปอกนี่มันสิปอกง่ายเลย แต่ถ้ามันแห้วแล้วมันสิปอกยากนะ ไม้มันก็แห้วหน่อยนึงแล้วเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าไปหาตั้งแต่วันจันทร์ ซ้ำสิมาฮอดก็วันอังคาร พอวันอังคารก็บ่ได้มาอีก ซ้ำสิมาหาเอื้อยก็วันพุธพู้นนะ ก็ย่าแห้วก็อยากกินอยู่ทุกคนเอ้ย ก็แซ่บคือกันนั่นล่ะ หลังจากปอกจากซ่อมแล้วเราก็ไปต้มกันเลย ต้มหน่อไม้ถ้าอยากให้มันจืดเร็วก็ใส่น้ำตาล บ่ใส่น้ำตาลก็ใส่แป้งนัวเลยทุกคนเด้อ มันสิจืดไวนะ เบิ่งบักหุ่งนี่ก็ซื้อมาหลายมื้อแล้วทุกคน เป็นอาทิตย์แล้วดี แต่บักหุ่งบ่เน่า แต่ผักหั้นเน่าไปที่เรียบร้อย คิดว่าซื้อบักหุ่งมาแล้วสิตำใส่กุ้งสดซะเด้ โพดเนาะทุกคนเนาะ บางทีเนี่ยไปซื้อของมาแช่ตู้เย็น แต่บางทีจนลืมกิน ซื้อของมาแช่ตู้เย็นไว้ คิดว่าจะทำกิน แล้วพอทีนี้ก็ไม่ได้ทำกิน แล้วก็ไปสั่งเขากินทีเนี้ย แล้วพอนี้ของในตู้เย็นก็เน่าทิ้งหมด มันเน่าทิ้งก็เสียดายของ ต่อไปนี้ก็จะซื้อมาแล้วก็จะทำกิน ถ้าไม่ทำกินก็ไม่ต้องซื้อแล้วทีนี้ ไปเป็นคนแบบนี้แหละทุกคน เวลาเรานึกอยากแล้วก็ซื้อมา พอซื้อมาก็แช่ตู้เย็นไว้ พอแช่ตู้เย็นไว้ก็ลืมเลยทีเนี้ย ถ้าเราซื้อของแช่ตู้เย็นไว้ เรานึกอยากเราก็ไปเปิดตู้เย็นแล้วก็ทำกินเลย แต่ถ้าเรายังไม่ได้ซื้อแช่ตู้เย็นไว้ เราต้องออกไปซื้อเองเนี่ย มันขี้เกียจอย่างนี้แหละเนาะ บางทีก็เหนื่อยใจกับตัวเองทุกคนเลย ถ้าแม่สับบักหุ่งนี่ ออสการ์ก็สิมักมาหยิบกินไปสิแล้วทุกคน ออสการ์มักกินแฮงบักหุ่งสับนี่นะ ออสการ์กับแม่ปาดให้เป็นตอนใหญ่ๆ ก็บ่กินได้ อันมักกินอันนั้นแม่สับอันน้อยๆ นี่นะ
นี่ก็สับไปสับมาจนเพลินเบิดหมากเลยทุกคน กินสองคนมันสิกินเบิดอยู่บ่ หลังจากสับบักหุ่งแล้ว เราก็ไปเตรียมขั้นตอนแกงหน่อไม้กันเลย
แกงหน่อไม้แกงไปแกงมาก็ฝนตกทุกคนเอ้ย พุ้นน่ะบรรยากาศปานอยู่บ้านเฮาเนาะ ขอจ่มหน่อยนึงเด้อทุกคนเด้อ น้องสาวแกงหน่อไม้ให้กินมื้อนี้นะ น้องสาวแกงหน่อไม้บ่มีใบยะนาง เอื้อยบอกว่าไปเก็บเอาใบมันเด้อ ก็เลยย่างไปแท้หลังเฮือนนะทุกคน แต่บ่ได้ไปเก็บเอาใบมันใด ว่าเพิ่นไปเก็บเอาใบผงชูรสหรือใบไชยาเด้อทุกคน มันใส่แกงหน่อได้อยู่วะ แต่นางเอามาใส่แทนอัน ใบยะนางซั่นเด้ เอามาตำใส่ข้าวเบือนะ ข้อยได้ถามว่าใบหยังอันนั้นน่ะ นางว่าใบผงชูรส โอ้ย ข้อยจนตกใจ แม่นเอามาใส่ได้ซะบ่ เอามาแทนใบยะนางได้ซะบ่ทุกคน ใบไชยาหรือว่าใบผงชูรส แล้วเพิ่นก็บอกว่าอย่ามาจ่มได้ ข้อยแกงหน่อไม้ให้เจ้ากินแต่ละเทื่อก็ใส่ใบผงชูรสนี่แหละเพิ่นว่า อันที่พีคกว่าใส่ใบผงชูรสทุกคนเอ้ย ใส่หมากไส้พร้อม หมากไส้ก็แม่นก็แห้งขมแล้วเนาะทุกคนเนาะ ไปต้มหน่อไม้ให้มันจืด เพิ่นมาใส่หมากไส้ให้มันขมอีก โอ้ยเนาะ น้องสาวบอกว่าอย่าฟ้าวมาจ่ม มาซิมเบิ่งก่อนเพิ่นว่า ซิมคำแรกแค่นั้นแหละ โอ้โห แซ่บหลายทุกคนเอ้ย เว้าก็จ่มไปจั่งซั้นล่ะเนาะทุกคนเนาะ แกงออกมาก็แซ่บอยู่ได๋ทุกคนเอ้ย ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ มันไผสิกล้ากินอยู่บ่ แต่ที่แน่ๆ ทุกคนเอ้ย หอมผักสะแงง หอมปลาแดก หอมหน่อไม้นะทุกคนเอ้ย ขอบใจแม่เฒ่าเด้อ ฝากปลาแดกมาให้กินเด้อทุกคนเด้อ กินแกงหน่อไม้นำกันคือแซ่บแฮงทุกคนเอ้ย สองคนคือเก่ามื้อนี้นะ หน่อไม้เป็นหม้อกินสองคนก็คือเบิดเลยทุกคน แซ่บหลายนะ หน่อไม้ฮ้อนๆ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ ทุกคนเอ้ย แต่เสียดายอย่างเดียว ตำบักหุ่งลืมใส่ปลาแดกตอนนะ ใส่ปลาแดกตอนได้จิกปลาแดก โอ้ย คือสิแซ่บนะทุกคนเนาะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน